สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ที่หอประชุมโรงเรียนนครศรีลำดวนวิทยาอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจนภายใต้โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 77 จังหวัดประจำปี 2568 โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรับพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดำเนินโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มาเป็นปีที่ 27 ในปีนี้ได้ดำเนินการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีมีฐานะยากจนทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายของโรงเรียนนครศรีลำดวนวิทยาจำนวน 100 ราย